ด้านบน ด้านบนนี้นะคะ ด้านบนนี้ ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าไทยที่อยู่ต่างแดนเหมือนกัน ตอนแรกอะใช้แค่กระปุกนี้กระปุกเดียวเท่านั้นเอง ใช้แค่กระปุกนี้กระปุกเดียว หนึ่งเดือนเท่านั้นเขารู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเริ่มเปิดใจงบไม่เยอะมาก ลองตัวนี้ไปเลย ตัวนี้เดี๋ยวเกด test ให้ดู คือถ้าใครลดฝ้าเนี่ย เกดไม่อยากให้ใช้ครีมทั่วไปเลย ครีมทั่วไปอ่ะมันเป็นครีมฐานน้ำมัน แต่ทุกคนดูโจลาสมานะ โจลาสมาไม่ผสมน้ำมันเลย ตัวนี้ Rejuvenating ตัวลดฝ้า โจลาสมาลดฝ้าไม่ผสมน้ำมันเลย เพราะฉะนั้นสารสกัดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัดการตัดการทำงานของฝ้า หยุดฝ้าเก่า ยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ ลดฝ้าได้ต่อเนื่องทุกสารสกัดที่อยู่ในนี้ ผิวสามารถกลืนครีมลงไปได้หมดเลย และสามารถทำงานได้เต็มที่ในระดับเมลาโนไซต์ เมลาโนไซต์คือเม็ดสีผิว ตัวผลิตเม็ดสีผิวเขาเรียกเมลาโนไซต์ เดี๋ยวนี่คือกระดาษซับหน้ามันปกติเลยที่อยู่ในเซเว่น ขออนุญาตใช้นิ้วป้ายเลยนะจ๊ะ นิ้วป้ายลงไปหนาๆแบบนี้เลยจ้ะ นิ้วลงป้ายลงไปหนาๆแบบนี้เลย ถ้ามีน้ำมัน มันจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันจริงๆอ่ะมันแปะลงไปอ่ะ ถ้ามันมีน้ำมันมันทะลุแล้ว เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำมันทะลุออกมาแม้แต่หยดเดียวทุกคน ไม่มีน้ำมันทะลุออกมาแม้แต่หยดเดียว เพราะฉะนั้น นี่คือสกินแคร์ฐานน้ำที่แท้ทรู เพราะฉะนั้นสารสกัดที่อยู่ในนี้ซึมลงผิวได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคลือบลอยอยู่บนผิว